ขอเพลงอะไรครับ กุหลาบแดง ขอใบสีแดงๆเหมือนเพลงหน่อยครับ นี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวอีกสักครู่คุณได้สิทธินั้นทันทีนะครับ มาเอาสองนมมาเอาหนึ่งนมกับหนึ่งสาวอันไปนั่งสักก่อนนะเป็นอย่าง <laughs> จับใส่คู่กันพอดีเนาะอ่ะจอดจ้าดขึ้นหมอแค้นแม็กกี้นะครับ ครับผมเพื่อเป็นเกียรติแก่ทางเจ้าภาพเป็นเกียรติแก่พี่น้องชาวคำนาดีนะครับและก็พี่น้องที่มาร่วมการร่วมงานในคำขึ้นเมื่อนี้นะครับเมื่อนี้ครับเป็นกำหนดการทำบุญอุปสมบทนาคกอดหรือว่านาควัชรพงษ์จงหารเจ้าภาพใหญ่นั่นก็คือคุณพ่อวิมลคุณแม่ณัฐการจงหารนะครับซึ่งเป็นบิดามารดาเพิ่นได้บวชลูกนะครับเมื่อนี้ ก่อนหมอลองหมอลำสิไปนามาหลังไหวอ้อย่อคู่สะกอนเหตุตามเหตุเขตตามข้องสะกอนนะครับเอาเวลานำพี่น้ำนองจาก 2-3 นาที 4-5 นาทีสะกอน ครับผม อย่ามาชี้หน้ากันนะเดี๋ยวขอชี้คืนเลยนะนี่ <laughs> ตั้งแต่ลำมันก็เมื่อยแล้วยังมาชี้หน้ากันอีกนี่ <laughs> โอละนอ แล้วละว่าสาธุสาธุสาธุคุณพระพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วคุณเทวบุตรทั้งหาเทวดาทั้งสี่ พานุชัยสิขอกาบายแม่นางน้อยธรณี โพเพิ่นมากว่าน้ำให้กินสิขอไหวคนไพรเย็นโพเพิ่นมากว่าแผ่นดินให้โย สิขอกราบพระละวะคุณพ่อปู่ผู้รักษาเขตบ้านพร้อมคนศีลคนทาน คนบิดอนบรรดาคนโคบาอาจารย์ผู้เพิ่นเคยสอน ลาคนมัวฟังให้มาปกมาบังให้มากังมาเลียม ปอลำ ไว้ ขอบคุณพระเอกมิวสิกและก็นางเอกมิวสิกด้านหน้าเวทีนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวย สงสัยล่ำแล้วเมื่อนี้สีได้กันพอดี <laughs> โอ้ย ละน้อ นอนดวน เอาอย่างตายเริ่มบอกแล้วว่าที่นี่ <laughs> ละแม่นว่าน้อนายว่าสาธุเด้อข้าขอย่อเมื่อน้อมโทลีก่อนกลมกาบยกใส่หัวเกตเก้าเนาอย่างหนังมองยามผูขาสีลองออกเอ้ยเผยก่อนขาเขาวันคนพาให้ซอยปองคองคมคนละพระพุ่มสถานที่ไปที่ลำฟอนแอนสาธุนเดอเทวดาพญาแถนผู้อยู่กำไฟเบื้องเมืองป่าส่วนบนขอนั้นเดอขอให้มาซอยคนซอยคนละทางปองความเข็ดยาไม่ติดไม่ข้าปองเสลำวัดนี่ให้เสียงดีเสียงเฮาละคนละสาวฟอนใส่เสียงไอ้ใส่นอละแม่นยาแหดแห่งกระจนแจงมวนเย็นไหวไปเมื่อตลอดเส้นละถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลเนละเมนให้ทรงพรมาโดยโชคอาบน้อยรวยลำได้กันละคำแสนสั่งคนละมาฟังมักเจ้าสาวแบ่งปอนมาไหวไปเมื่อทั่วลาเพื่อนแผ่นปัทภีธรณีส่วนนาคเน่าในนามขอนั้นเด้อขอให้มาสู่คำสู่คำเวลาลำลองแอวคนบ่แก้วแม่แก้วให้มากลมเลี่ยมบังยานั้นเด้อยาได้มีพาดพังพาดพังบทบาทคำก่อนคุณครูบาอาจารย์สอนแม่นอาจารย์จันเพ่นปองลำบันนี้ให้เสียงดีใสแจ้งใสแจ้งการแสดงกับบอนเสียงไอ้นวลบอดแบ่งเวลาขาโอลำไหวไปเมื่อถูกกำคนผาผดปกหัวยาได้กว่าเก่งอย่างเรื่องเสียลำบันนี้ให้เสียงดีเสียงเฮาคนสาวดินด่านคนบาทำบานั่นให้มากลมดังกันคนละพระสงฆ์ว่านั้นไก่ซอยมีสุขยานั้นเดอยาได้มีความทุกข์อยากใจขาแขนพญาแทนก่อได้มากังโกกทางบนให้มาดนบันดาละอานมนคนกล้าเป็นวิชาเขาต้องเป็นข้าถาเขาต้องเขาลองเขาใส่ขอให้ไกลเลีกเบญมาไก่เถือผมสาธุเดอว่าสาธุเดอข้าเขาบอนกาบความประสุนนาคนาคาเทวดาอินพ่อไม่ซอยปองน้ำปองยามีข้ามีของสะบองไว้ไหลเลียนยานั้นเดอยาได้มีบอลเพียงในเสียงขาเลียนดีสารพาพมบอลนี่เจ้าที่งานงานเจ้าวัดว่าอาลาบอลเสลำบอลนี่ให้เสียงดีใสแจ้งคนฟังตลอดหงพ่อแม่ป้าพอลุงพี่น้องฟังอยู่นี่บดีแท้มอนหลายมอนหลายบดีแท้มอนหลาย นี่ล่ะผู้เสียอายุเยินไปนา สองหนุ่มกับสองสาว อีกสาวหนึ่งเขาไปนั่งบัดที่นี่ ฮะ ลุกมาแม่ ลุกมาซอยลูกซอยเต่าซะก่อนอีแม่เอ้ย เอาล่ะเนาะพี่น้องการใบอ้อย่อโคกะสำเร็จเสร็จสิ้นลงไปแล้วบ่มีแนวสิค้างอยู่นี่ละเพิ่นจังว่าเลี้ยนนำพอก่อนำคู่จีกะปูกะมีบาดปูศาสตร์กะหาเหลี่ยมหาลาย การกตัญญูโรคนบิดามารดาคนครูบาอาจารย์ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะครับเนาะท่านผู้ใดลบศาสตร์ประบาทคนพ่อคนแม่คนครูบาอาจารย์ผู้นั้นสิเจริญลงเรื่องไปบ่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อนี้ผู้ขาหมอลำภาณุชัยพรสวรรค์กะจังขอยกไว้เหนือเก่าเท่าไว้เหนือเสียนสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งได้สอนจนภาณุชัยได้มาเยือนหลองเยือนลำอยู่ถึงเวทีแห่งนี้สู่สายหูสายตาพี่น้องชาวบ้านคำนาดีตำบลคำนาดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดอันเป็นที่ฮักและกะที่เคารพนับถือในคำคืนมื่อนี้เบิดสู่ผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ ถามข่าวถามข่าวอีแม่ใหญ่เล่าซะก่อนเป็นจังไดแม่ได้เฮ็ดเขาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ่แม่ ได้เฮ็ดตาให้อ้อย ฝนตกดีบ่ทางนี่ บ่ค่อยปานใดเนาะเข้าตายแรงคือจังบ้านหมอลำภาณุชัยอยู่เนาะ <laughs> ฮะ ครับผม เอาล่ะฮะนี่สวัสดีพี่น้องผมมานั่งฟังลำละมากันเป็นประจำสิถามข่าวถามข่าวทั้งผู้สาวผู้บ่าวหน่อยเล็กเด็กเดียงเหนียวเดียวเด็กพอแห้งเวลาบ่ถาพวกพอลุงแม่ปากกระหอบโลกจงล้านฟ้าเข้ามาในงานฟังหมอลำซา ผู้ลังคนก็ถามบาหมอลำแม่นบักใดนี่ละบักพระอนุชัยลูกหลานโมเจ้าเตรียมตัวมาแต่เศร้าลำซอยงานบนของพระเดชพาคนละสัตทายาพอเจ้าพาผู้เพิ่นก่อสร้างนำกระทำบุญเสียสละกันละทุนทำไปบ่หน่อยญาติพี่น้องมาซอยหอมผ่อนนำกันถึงแล้ววันสำคัญละทำบุญครั้งใหญ่มีอันใดเตรียมใส่สาสกะเทิงหมอนทางหมอลำภาณุชัยกสิได้อวยพรแถมพ่อเจ้าภาพเบากันพ่อให้ทราบเป็นการเป็นงานให้เจ้าโศกเจ้าบ้านเงินทองของขาให้10 บาทได้ซาหาบาทได้ลือไปใส่คนนับถือเป็นตาเป็นนาแม่นแลนขายแลนค่าก็ให้มีกำไรปรารถนาแนวใดให้สมหวังคือบา อวยพรคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพไปทางลองจักหน่อยซะก่อน ตอบแทนหอเข่าหอน้ำครับผมยกแรกเท่านั้นละหลังจากนั้นเตยอย่างเดียว ลองแล้วจังซอยเด้อ ซอยกันทำมาหากินมาเลย อวยพรให้คุณพ่อบิมลนะครับแล้วก็ คุณแม่ณัฐการนะครับหรือว่าคุณพ่อตุ๋ยคุณแม่จีพร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้องนะครับประวัติเป็น คุณตาบุญศรีคุณยายไพรีนะครับคุณ ยาสายยน คุณยายพันนีนะครับแล้วก็นางสาวพันธิพา นางสาววัสมนร้อยตำรวจตรีธนพงศ์นะครับอวยพรเจ้าภาพเฮาสะก่อนแล้วก็อวยพรพี่น้องผมมาฟังลองฟังล่ำในคำเคลื่อนมานี่นะครับครับผมครับผม เป็นจังไหนอีพอ เป็นจังไหนง่วงงามครูแมนบอนี่100,000ก็สิจ้างอีพอแล้วบ่า <laughs> แต่ว่าเมื่อนี้เอา20,000ไปก่อน <laughs> เอาละฮะนี่พอเจ้าภาพแม่เจ้าภาพพี่น้องชาวคำนาดีของเฮาเอ้ย ให้เจ้าสุขีมันเสมอมันคือไม่เด้อพอเด้อ ให้เจ้าสุขีมันเสมอมันคือไม่เด้อแม่เด้อ อันความเจ็บเจ้าอย่าได้ความไข้เจ้าอย่ามี ให้อยู่ดีอย่ามีหอน นอนนั่งอย่ามีภัย อันตรายแนวใดให้ห่างกายนี้พ้น ขอให้มีความสุขล้นพี่น้องบททุกคนให้ผลบุญได้หนุนทรง สมประสงค์มาดมุงศรัทธาเจ้า ผู้แต่งบุญ ว่าเดโน โอ้ยโอ้ยนอโอ้ย ละนาม สาธุสาธุสาธุครับผมพรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐจงบังเกิดแก่เจ้าภาพเจ้าสถานและกับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมการร่วมงานในค่ำคืนมื้อนี้เบิดสุโภสุคนเด้อสาธุ อาเจ้าเงาหาบลงหมอแคนแมกกี้อาจารย์โอน้อยทำมาหากินช่วยกันบัดที่นี้ให้ผู้บ่าวซ้ำหน่อยผู้สาวซ้ำหน่อยย้อนหน้าเวทีหาบลงป่งจังหวะเบิ่งจังหวะก่อน ครับขอบคุณครับพลังคนว่าเคยเห็นตาหมอลำเปใน YouTube บะสันขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับ กุหลาบแดงอีกสักครู่จัดให้นะครับเอ้ย อันนี้แต่สมัยตะกี้ตะกอน เดินดงหาบลองป่งจังหวัดเกี่ยวสาวหมอลำอีเหลียโสตายทางเมืองจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซอยเชียร์ซอยสนับสนุน ตอนนี้เป็นง่วงอ้ามโค เอาฮันนี่พ่อละตะบาสำนันละสาก่อนน้องนายบลายายเป็นกละต่อเติมไปนะอาไปนะอาละสิพานางเขาเดินดกดันป่าชมลูกชาติไม่ในดาวป่าไผ่ผ่านป่าไม่ดอกเกตเกษาบุษบาบ้านหอมบ้านหอมดอกพยอมย้ำแรงลมพัดตีน้องละแม่นตองแห้งแถลงลมลมเป่าลมเป่าลมเป่าสิผ้าสาวน้องละแม่นโพโกโพโกละดังลาเที่ยวชมพวดอกอมละทรงกินมาไก่กลางไผ่นานกกะแซวห้องมองทางขวาน้องละแม่นทั้งซ้ายยายไปกระน้ำป่า น้ำป่าน้ำป่ามีนานาดอกไม้ไหลมากหมูสีทั้งกำนี่ละแม่นดอกมันป่าทั้งกำนี่ละแม่นดอกมันป่ามันพร้อมบานขาวงามขาวงามกินข้าวจอนหอมกัวมีอะไรต้นผลเลี้ยงไปในป่าในป่าในป่าทันจากดอกมันป่าเลี้ยวไปทางกำนั่นละหันจองพองดิ่งลมบ่อนิ่งผัดกินเกสรลมบ่อนิ่งผัดกินเกสรแสนอสอนสะเลียเตดอกขาวหอมแท้แม่มาไกลเด็ดดอมหอมเบื้องเลี้ยวไปถึงบางผมก็เห็นแล้วแห่งงามต้นดอกนั่นละเป็นดอกขั้นของเก็บเอามาแซมผมแก่หนวดนั่งโนเดินไปเลยชมดงป่าใหญ่มีหลายพันดอกไม่ไหลลอยหมูสีฮอดบางนี่ละเศร้าไม่เอาแห้งฮอดบางนี่ละเศร้าไม่เอาแห้งเดี๋ยวไปเห็นละสีแดงแดงดอกเข็มตัวนั้นสีขาวพร้อมซับกันละเป็นพุ่มมอดีบ้านอ้อพี่น้องเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยทางกำลุมแม่นดอกพุษอ่อนพุษละซ้อนขึ้นต่อมาทางพุ่นหน้าเป็นดอกทองสมุทรงามเอาเหลือเมื่อมองเห็นแล้วแถวทางกำในดงป่าใหญ่ยังไม่ดอกกล้วยไม่ละเป็นหัวถั่วไผ่ดอกกล้วยไม่แตกต่างหลายสีมีอยู่ในไผ่นาเที่ยวชมสมแมงแสงตะเวนความคอยความคอยลอยลงลัดป่าเที่ยวไปหน้าเมื่อนี่ดีแท้อิ่มใจข้าเดินไปหน้าละหาทางจิตต่อเอาละนอสำนีลงไว้ก่อนกันแสนลำพันแขนจันไว้ก่อนทอนั้น นาน สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินความไปไพ่ ผู้สาวผู้ใดของไงขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว นั่น ไงเบิดบานคำนาดีเลย
ซอยซอย รถคันห่างๆแล้วแก้เขาลกสีนะพี่น้อง รถคันดีๆแก้หีเขารีสอร์ทนี่ค่ะซอย
สวยอีกปะ <laughs> ครับผมตรงไหนกัน ครับกุหลาบแดงเนาะเอาจังซี่กันแล้ว